หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่ามีการกดจุดหยุดอาการปวดฟันหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนรับชมรับฟังฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆกันนะคะ การกดจุดอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาฟันผุโดยตรงนะคะ แต่จะช่วยรักษาอาการปวดฟันได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ จุดแรกที่แนะนำคือจุดเจียเชอ จุดเจียเชอจะอยู่บริเวณกรามบริเวณกล้ามเนื้อของเราทั้งสองข้างตรงนี้นะคะ หาง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กัดฟันลงไป กล้ามเนื้อที่รู้สึกปูดขึ้นมานูนขึ้นมาคลึงลงไปเลยค่ะ เบาๆประมาณ 3-5 นาที ส่วนจุดที่ 2 คือจุดเหอกู่ จุดเหอกู่นี่มีความสำคัญมากนะคะ ในการลดอาการปวด เพราะจุดนี้จะควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ โดยจุดนี้นะคะจะอยู่บริเวณง่ามนิ้วโป้งและนิ้วชี้ของเราค่ะ กดลงไปค่ะ ให้รู้สึกตื้อๆตึงๆหน่วงๆอย่างน้อย 3-5 นาทีค่ะ ก่อนจากกันหากใครมีคำถามสุขภาพอื่นๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับคนอื่นด้วยค่ะ